คลิปนิยายเสียงที่ท่านจะได้รับชมและรับฟังต่อไปนี้ อาจมีอะไรผิดพลาด เสียงไม่ไพเราะแต่ตาได้ตั้งใจกระทำขึ้นมา ขอให้ท่านเปิดใจรับฟัง หากผู้ใดไม่พอใจตากราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง พ่อคะ น้าของหนูยังโสด แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ชลธร นักธุรกิจหนุ่มที่กำลังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาในวัยเพียง สามสิบสาม ปี มีอันต้องสะดุดใจเมื่อเขาได้ลงจากรถแล้วได้พบกับเด็กหญิงคนหนึ่ง วัยของเธอน่าจะประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ สาวน้อยแก้มยุ้ยใบหน้าดูคุ้นจัด ที่สำคัญเด็กหญิงคนนั้นตรงรี่เข้ามาและจับมือเขา หนุ่มนักธุรกิจละสายตามมาจากใบหน้านวลหวาน ดวงตาเป็นประกายวิบวับ ลงมาที่มือแกร่งของเขา มือของเด็กน้อยดูเล็กจ้อยสำหรับเขา สวัสดีจ้ะสาวน้อย หนูเป็นใครเหรอจ๊ะ เด็กสาวยังคงจ้องสบตาเขาก่อนจะพูดเสียงใสแจ๋ว หนูชื่อคาร่าค่ะ แม่บอกว่าคุณคือพ่อของหนู เขารู้สึกราวกับถูกผีหลอก จะบ้าหรือยังไง คนอย่างเขาเนี่ยเหรอจะมีลูก ทั้งที่ปฏิเสธในใจอย่างวุ่นวายสับสน แต่ทำไมต้องขนลุกด้วยเล่า สาเหตุก็เพราะเด็กคนนี้มีเค้าโครงใบหน้าที่คล้ายๆกับเขาตอนยังเป็นเด็ก และนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เขาจับมือของเด็กหญิงเอาไว้ มองไปรอบๆเพื่อมองหาผู้ปกครองที่น่าจะมากับเด็ก หนูมาคนเดียวค่ะ หนูหนีน้าพลอยมาค่ะ เขาขมวดคิ้ว น้าพลอยอย่างนั้นหรือ คราวนี้เรื่องเริ่มจะเข้าเค้าเสียแล้ว แล้วแม่ของหนูล่ะคะชื่ออะไร ไพลินค่ะ แต่ว่าแม่ไม่อยู่แล้ว น้าพลอยบอกว่าแม่กลายเป็นนางฟ้าไปแล้วค่ะ นางฟ้าอย่างนั้นหรอ ไม่อยู่อย่างนั้นหรอ คาร่าพยักหน้ากระตุกกระตุกสองครั้ง สีหน้าเศร้าหมอง เด็กน้อยหน้าเศร้าอย่างเห็นได้ชัด แม่ไปสบายแล้วค่ะ น้าพลอยบอกว่าถ้าไปแล้วไม่สบายแม่คงกลับมา ชลธรบอกกับตัวเองว่านี่เขาควรจะขำไปกับมุกนี้หรือเปล่า แต่ในที่สุดเขาก็จูงมือของคาร่าไปที่รถของเขา เด็กน้อยมองรถสีดำตรงหน้าอย่างกับคนไม่เคยเห็น ก็จะเห็นได้ยังไง ในเมื่อรถคันนี้เป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่มีอยู่ไม่ถึงยี่สิบคันบนโลก และเขาก็หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา คุณจะพาหนูไปไหน เขาทำท่าคิด ไปไหนก็ได้ที่ฉันจะไม่ถูกตำรวจจับนะสิ อย่าลืมนะว่าเธอยังเด็ก และมันจะดีมากถ้าฉันได้คุยกับน้าพลอยของหนู คาร่ายิ้มแห้งๆ ไม่บอกก็รู้ว่าเธอต้องถูกดุแน่นอน บอกมาสิว่าน้าพลอยของหนูอยู่ที่ไหน เด็กน้อยควักเอาโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าที่เธอสะพายมาด้วย คาร่าเปิดสปีกเกอร์โฟน แล้วเสียงตืดๆดังขึ้นแค่สองครั้ง ปลายสายก็รับทันที พร้อมกับเสียงดุดังจนเขาต้องสะดุ้ง คาร่า เธออยู่ที่ไหนน่ะ อยากโดนกักบริเวณหรือไงฮะ คาร่ารีบอุดหู โอ๊ย นะพลอยเบาๆสิคะ หนูปลอดภัยดี อีกฝ่ายยังมีเสียงลมหายใจดังๆราวกับหงุดหงิด แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน แม่ตัวดีเหล่ตามองชลธร หนูอยู่กับพ่อ เสียงปลายสายถึงกับเงียบไปชั่วขณะ สวัสดีพลอย คาร่าบอกกับผมว่า ผมคือพ่อของเธอ มีเสียงเบาๆคล้ายเสียงกรี๊ดในลำคอ คาร่า ทำไมไม่บอกนะ ไม่คิดจะทักทายผมหน่อยหรือพลอย ไม่ เธอตวาดกลับ อยู่ที่ไหนน่ะ น้าจะไปรับเดี๋ยวนี้ เขาส่ายหน้าไปมาอย่างระอา สาเหตุเป็นเพราะอะไร เขาคิดว่าเขารู้ดีและจำได้ดี พลอยและไพลิน คือฝาแฝด ทั้งสองคนใบหน้าคล้ายกันจนเขาแยกไม่ออก เขาตามจีบพลอยอยู่หลายเดือนเพราะเป็นรุ่นน้อง โดยไม่เคยรู้เลยว่าเธอมีฝาแฝด จนกระทั่งเขาได้พบกับไพลิน และแปลกใจที่ไพลินกลับดีกับเขาจนกระทั่งเขามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งด้วย เพราะเข้าใจผิดคิดว่าไพลินคือพลอย มารู้ว่าเขาสลับคู่ก็ตอนที่ทุกอย่างมันจบลงแล้ว เขายอมรับว่าเขาโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ เขายอมรับในความผิดพลาด แต่ไพลินกลับไม่ใส่ใจ คล้ายๆกับว่าเธอก็แค่สนุกไปวันๆ ต่อมาเขาไปเรียนต่อที่อเมริกายาวไปจนถึงอังกฤษอีกปีกว่าๆ จึงไม่ได้ข่าวคราวของสองสาวฝาแฝดอีกเลย นี่ก็ผ่านมาตั้งเกือบสิบปีแล้ว ดวงตาคมโตเผลอมองไปที่เด็กหญิงที่อ้างว่าเป็นลูกสาวของเขา เธอช่างดูน่ารักน่าชัง รออยู่ตรงนั้นแหละ ผมจะพาคาร่าไปส่งให้คุณเอง แล้วคุณรู้เหรอว่าฉันอยู่ที่ไหน รู้สิ ก็อยู่ในใจผมไงล่ะ ทั้งสาวน้อยและน้าสาวเงียบกริบ เพราะดันเจอมุกไม่ฮาแล้วพาเพื่อนเครียด พ่อชอบน้าพลอยเหรอคะ คาร่า พลอยดุหลานสาว เลิกไร้สาระ แล้วพาคาร่ามาส่งที่สยามได้แล้ว เขายิ้มมุมปากอย่างหนุ่มเจ้าเล่ห์ แล้วคุณไปทำอะไรที่นั่น มันเรื่องของฉัน น้าพลอยมีร้านทำเล็บอยู่ที่นั่นค่ะพ่อ คาร่า ใหญ่เด็กแสบ ชลธรยิ้มอย่างสาสมใจ เพราะเขารู้ตลอดมา พลอยพยายามตีตัวออกห่างจากเขาอยู่เสมอ ถ้าถามว่าทำไม เขาแค่วิเคราะห์เอาเองว่าอาจเป็นเพราะเธอไม่ชอบผู้ชายมากรัก ซึ่งมันก็ยอมรับได้ เพราะเมื่อก่อนเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงซะด้วย แต่สำหรับพลอย เขาชอบเธอ และเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาลงมือตามจีบชนิดไม่ยอมถอย ตอนที่เขามีอะไรกับไพลิน เขายังแปลกใจ ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นฝาแฝด และออกจะแปลกใจซะด้วยซ้ำว่าทำไมเธอถึงได้ยอมเขาอย่างง่ายดายนัก รู้ตัวอีกทีมันก็สายเกินไปแล้ว แม้จะรู้ว่าทุกคนเขาจะสวมถุงยาง แต่สำหรับเธอเขากลับยอมทุกอย่าง ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ควรทำ เขาจึงไม่นึกแปลกใจเลยที่เขาจะมีลูกโผล่มาตอนนี้ ไม่นานเขาก็ได้ที่จอดรถ รปภ.อำนวยความสะดวกให้เขาเป็นอย่างดี ขณะที่เขาลงจากรถ คาร่าก็ลงมาเกาะแขนเขาและเขาพาเขาไปจนถึงร้านของน้าสาวที่เป็นคนเลี้ยงดูตนมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กแบบเบาะ แวบแรกที่เขาเห็นเธอ เธอยังสวยเหมือนเดิม ไม่สิ ไม่สิ เธอสวยมากกว่าเดิมพอรู้จักการแต่งตัว การแต่งหน้า และยังหน้าบึ้งเหมือนเดิมด้วย เธอไม่เสียเวลาทักทายเขาเลยด้วยซ้ำไป ตอนที่เธอเดินมาดึงตัวหลานสาวเข้ามาในร้าน โอ้ยเบาๆสิคะหนูเจ็บนะ อย่ามาทำ acting นี่แน่ คราวนี้ไม่ใช่แค่ดึงแต่หยิกด้วย ใครใช้ให้ทำอะไรแบบนี้ ถ้าอยากไปหาเขา นาก็ไม่ว่าหรอกแล้วจะเป็นคนพาไป แต่ไม่ใช่ให้ไปเองแบบนี้ พลอยดุหลานด้วยน้ำเสียงอันจริงจัง และเขาก็พยักหน้าเห็นด้วย เพราะถ้าเป็นเขาเขาก็ก้องตำหนิเธอด้วยเช่นกัน โอ๊ยนะพลอย หนูเจ็บจริงๆแล้วนะ เขารู้สึกรื่นเริงบันเทิงใจก่อนจะหย่อนก้นนั่งตรงหน้าสาวพนักงานรายหนึ่งที่กำลังว่างงาน ว่างใช่ไหม ทำเล็บให้ผมบ้างสิ สาววัยสามสิบเศษยิ้มแก้มปริ ชอบที่เขาหล่อและสุภาพดูเป็นกันเอง แม้ว่าเจ้านายจะมีท่าทางไม่ชอบเขา เย็นนี้คุณว่างหรือเปล่า ไปกินข้าวกัน แล้วก็คุยเรื่องลูกของผมด้วยก็ได้ พลอยทำหน้าบอกบุญไม่รับ แน่ละว่าเธอเองก็ไม่อยากคุยกับเขาต่อหน้าพนักงานแบบนี้ แล้วดูท่าว่าแต่ละคนกำลังจะติดตั้งเรดาร์ที่ชื่อว่าเผือกกันแล้ว ตั้งแต่เห็นคาร่ามากับเขา พนักงานจัดการทำเล็บ และลงน้ำมันบำรุงเล็บให้เขาจนเสร็จสรรพ รับแบงค์เทาไปแบบมีความสุข ดูท่าทางคาร่ากับเขาจะคุยกันอย่างถูกคอระหว่างรอเวลา ให้เพื่อนมาเฝ้าร้านต่อจากเธอ หญิงสาวไม่มีความคิดที่จะกีดกัน เพราะรู้มาตั้งแต่แรกว่าเขาคือพ่อ แต่เพราะไพลินขอเอาไว้ไม่ยอมบอกลูก จนกระทั่งโรคร้ายได้มาพรากพี่สาวไปจากเธอ ชลธรพาน้าหลานมาที่รถ เธอรู้สึกสะดุดใจและตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมขึ้นรถซุปเปอร์คาร์ของเขาเป็นแน่ ฉันว่าฉันไปที่รถของฉันดีกว่า กินข้าวเสร็จแล้วค่อยแยกกันกลับ เขาทำหน้าเยาะเย้ย กลัวแฟนเข้าใจผิดหรือไง ยายคาร่าตัวดีรีบแก้คำของพ่อ น้าพลอยเขามีแฟนที่ไหน ไม่รู้จะปล่อยตัวขึ้นคานหรือไง เรื่องเนี้ยแม่ก็ชอบบ่นนะพลอยบ่อยๆ นี่เยตัวแสบ ไม่พูดก็ไม่มีใครเขาหาว่าเป็นใบ้หรอกนะ น้าพลอยอ่ะ ปากร้าย ชอบหาเรื่องว่าหนูอยู่เรื่อย พ่อคะ มีแฟนหรือเปล่าล่ะคะ ช่วยจีบน้าพลอยที แล้วรีบเขย่งเท้าทำกระซิบที่หูของพ่อ น้าพลอยน่ะยังซิงนะคะ แม่เขาบอกหนูมา ไม่รู้ว่ากระซิบประสาอะไร น้าพลอยถึงได้ได้ยินด้วย มือพระกาฬของเธอจึงหยิกหมับเข้าที่เอวเล็กนั้นทันทีจนคาร่าถึงกับแสบ แล้วร้องลั่นห้าง ปากแจ๋วนักใหญ่ตัวแสบ ไปกับพ่อเธอสองคนก็แล้วกัน น้าจะกลับขึ้นไปที่ร้าน เธอสะบัดหน้าหนีทันที ทั้งโกรธทั้งอาย เพราะถูกหลานขายทำเอาขายหน้า ชลธรรีบคว้าตัวเธอเอาไว้ ไม่คิดเลยว่าสาววัยนี้จะมีหลงเหลืออยู่ ประเภทที่ยังซิง และเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคาร่าคงไม่โกหก เพราะไพลินน่ะเป็นสาวแสบ ต่างจากคนน้อง ลีลายังเด็ดมากอีกด้วย น่าเสียดายที่อายุสั้น ได้ใช้ชีวิตน้อยเกินไปหน่อย และเขาก็รู้สึกแย่ที่รู้เรื่องของคาร่าช้าไปมาก เพราะเขาไม่เคยรังเกียจที่ตัวของไพลิน และเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองด้วย ปล่อยชนะตาทึม เขาหัวเราะ นี่เขากลายเป็นตาทึมแทนที่จะเป็นเพลย์บอยหรือนี่ ผมไม่โกรธหรอกนะที่คุณหาเรื่องว่าผมนะ แต่ผมก็อยากไปกินข้าวกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นผมคงไม่สบายใจ ถ้าคุณไม่ยอมไปกินข้าวกับผม เขารีบสตาร์ทรถผ่านทางรีโมท และจัดการรั้งร่างอรชรขึ้นรถ เยตัวแสบรีบกระโดดขึ้นรถทางด้านหลัง และกรี๊ดกราดด้วยความดีอกดีใจ ที่พ่อสามารถจัดการกับน้าของตนเองได้สำเร็จ ในบริบทที่ต้องอยู่กับเขา ชลธรพาพลอยและคาร่าไปทานบุฟเฟ่ต์มาล่า ตาม request ของคาร่า ไม่มีใครอยากขัด คาร่าท่าทางสนุกสนาน เขาตื่นเต้นกับการมีลูก แต่ไม่เท่ากับการได้อยู่กับพลอย นี่แม่ของเขาจะว่ายังไง ถ้าเขาจะพาหลานไปหาแม่พร้อมกับว่าที่ลูกสะใภ้ ช่วงนี้พอดีว่าง สาวๆที่เคยควงๆก็เลิกลาห่างหายกันไปนาน มันน่าจะถึงเวลาสร้างครอบครัวเต็มทีแล้ว เขาพยายามเอาอกเอาใจเธอ แม้ว่าหญิงสาวที่เขาเอาใจอยู่ไม่ค่อยอยากจะรับไมตรี จากเขาก็ตาม พรุ่งนี้ว่างไหม เขาเอ่ยถามเธอ ถามทำไมคะ เขาชอบจริงๆตอนที่เธอทำท่าไม่แยแสเขา จะพาไปหาแม่สามีนะสิ ดวงตากลมโตถึงกับตื่นตระหนกเลยคราวนี้ เพราะคิดว่าหูของเธอต้องฝาดไปแน่ๆ นี่ คุณ คุณจะบ้าหรอ หรือว่าหลอน ติดยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย เขาหัวเราะเมื่อได้ยินเธอว่าเขาแบบนั้น ผมปกติดีทุกอย่าง แต่แค่อยากแหย่คุณเล่นแค่นั้นแหละ คาร่า อยากไปหาคุณย่าไหมคะ เด็กน้อยยิ้มแฉ่ง อยากไปสิคะ แล้วคุณย่าจะรับได้หรอคะ เขาก็เองก็ทำท่าไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ย่ารับไม่ได้ แต่พ่อรับได้นี่นา เขาก้มลงมากอดคาร่าไว้ เด็กหญิงกอดเขาแน่นหอมแก้มส่งท้ายด้วย เขาเหลือบตาขึ้นมองเธอเหมือนกับจะแกล้งทำให้พลอยเชิดใส่เขา และถ้าเขาจะพาหลานเข้าบ้าน เธอก็ต้องไปกับเขาอยู่ดี ชลธรขับรถมาส่งที่สยาม เธอพาหลานกลับบ้านด้วยรถของตนเอง หลานสาวทำท่าชวนฝัน นะพลอย รู้ไหมว่าพ่อเขาไม่มีท่าทางแปลกใจเลยนะ ตอนที่เจอหนู สงสัยว่าเขาจะรักหนูแล้วล่ะ เธอถอนหายใจ ไม่อยากบอกหรอกว่าเขาน่ะก็เป็นคนแบบนี้แหละ เขาเป็นคนไม่ค่อยเครียดมาแต่ไหนแต่ไร และชอบมองปัญหาเป็นเรื่องท้าทาย ที่รู้ก็เพราะเขาเคยตามจีบและเธอก็หลบเขาจนเขา รู้สึกท้อ ไพลินจึงจับเขารวบหัวรวบหางเลยนะสิ ได้ผลเธอก็เลยหนีจากผู้ชายเจ้าชู้ได้สำเร็จ แม้ว่าลึกๆแล้วจะชอบที่เขาเป็นคนยิ้มเก่ง และเป็นคนรูปหล่อ ที่สำคัญเขาลงทุนจีบด้วยการมอบช่อดอกไม้ช่อโตให้ แล้วก็ เธอหันกลับไปมองหมีสีขาวที่นั่งอยู่บนเตียงของเธอ สิบปีมาแล้วนะที่มันยังอยู่กับเธอไม่เคยห่างหายไปไหน ถ้าเขาไม่วอกแวก และรู้ว่าเธอมีฝาแฝด ป่านนี้เธอคงแต่งงานอยู่กินกับเขาไปแล้วเพราะใจอ่อน แต่ตอนนี้มันคงไม่ใช่ วันต่อมาชลธรก็ขับรถมารับพลอยและคาร่าไปที่บ้านของเขา ชลธรได้บอกกับมารดาเอาไว้แล้วเรื่องคาร่า แม้ว่าเธอและหลานสาวจะค่อนข้างตื่นเต้น เพราะกลัวว่าแม่ของเขาจะไม่ยอมรับ แต่มันผิดคาดไปหมด ท่านกลับอ้าแขนต้อนรับคาร่าเป็นอย่างดี เธอไม่แปลกใจอีกต่อไป ว่าทำไมชลธรถึงได้นิสัยใจเย็นและรับได้ทุกปัญหา นิสัยนี้จะมาจากใครได้ถ้าไม่ใช่แม่ของเขา แม่ของเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพและใจดีมากๆ แม้ว่าตอนนี้พ่อของเขาจะเป็นผู้ป่วยนั่งวีลแชร์ แต่ทุกคนก็ดูมีความสุข ยิ้มแย้มโดยไม่ต้องเสแสร้ง แม่ของเขายังมีไมตรีต่อเธอมากด้วย บ้านของผมสวยไหม เราเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อปีก่อน เพราะว่าบ้านหลังเก่ามันได้ราคาดีน่ะ เธองงกับคำพูดของเขา ผมกะว่าจะทุบเอาไปทำคอนโด ก็เลยย้ายมาปลูกใหม่ที่นี่ ส่วนทั้งหมดเนี่ย พ่อกับแม่ของผมท่านก็ดูแลเองทั้งหมด ท่านเร่งให้ผมรีบแต่งงาน รีบมีเมียมีลูกเร็วๆ เพราะท่านกลัวจะไม่มีแรงเลี้ยงหลาน แต่ตอนนี้ท่านก็ได้หลานสมใจคิด เธอแปลกใจนิดหน่อย แล้วถ้ายายคาร่าไม่ใช่ลูกของคุณล่ะคะ เขายักไหล่ ยังไงก็ต้องตรวจเลือดอยู่ดีแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมอนุญาตให้แกเรียกผมว่าพ่อได้ เพราะผมเองก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะจีบน้าของเขาเอาทำเมียเหมือนกันนะสิ คนฟังทั้งหน้างอแล้วก็หน้าแดง คนบ้า นี่คุณจะเลิกพูดเล่นสักทีได้ไหม เขากลับหัวเราะชอบใจ ผมพูดจริงต่างหาก ใครว่าผมพูดเล่นกันล่ะ หญิงสาวเลือกที่จะเชิดใส่เขา แต่กลับถูกเขา รั้งร่างเข้าไปหา แล้วหญิงสาวกลับเสียหลัก เพราะแรงของเขาทำให้เธอเซเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของเขาเสียแทน อย่างที่เธอไม่ได้ตั้งใจ สุดท้ายก็ถูกเขากอด และเมื่อรู้ตัวจึงสบตากัน เธอตั้งสติได้ก็รีบผลักเขาออกไปทันที ท่าทางเขาไม่ได้ตกใจอะไรเลย แถมยังก้มลงมาจนหน้าผากของเขาแตะลงบนหน้าผากของเธอ ใจอ่อนสักทีสิ นี่มันตั้งสิบปีแล้วนะ จะให้รอไปถึงไหน เธอจ้องเขาอย่างกับไม่เคยเห็น แต่เพราะอคติกับคนเจ้าชู้มาโดยตลอด จึงยังไม่ยอมอ่อนข้อให้เขาง่ายๆ ปล่อยนะ เดี๋ยวยัยตัวแสบมาเห็นเข้า เขาจงใจหอมแก้มเธอดังฟอด พลอยจึงผลักเขาทันที เขายอมปล่อยง่ายๆ หญิงสาวรีบเดินเร็วๆเข้าบ้านโดยไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไป จนกระทั่งได้พาพลอยกลับไปส่งที่ร้าน ก่อนจะปล่อยให้คาร่าได้อยู่กับย่าที่บ้านจนค่ำ และพากลับมาส่งที่บ้านของเธอในช่วงเวลานั้น พลอยยังไม่กลับมาที่บ้าน ส่วนหลานสาวเองก็มัวแต่แชทคุยกับเพื่อนของเธอ ทำให้ชลธรมีโอกาสได้เดินสำรวจบ้านเล็กๆของเธอ เขาเดินผ่านห้องนอนของคาร่าที่มีสีชมพูน่ารักแบบเจ้าตัวเขา และเขาก็ได้เห็นห้องนอนของพลอย มันสะดุดตาก็เพราะเจ้าหมีสีขาวตัวนั้นที่นั่งแอ้แต้อยู่บนเตียงของเธอ เขายิ้มและเดินเข้าไปหามันเหมือนกับคนละเมอ ทำไมเขาจะจำมันไม่ได้ ก็ในเมื่อมันคือหมีตัวที่เขาซื้อให้เป็นของขวัญพร้อมกับดอกไม้ช่อโตอีกหนึ่งช่อ เธอยังคงเก็บเจ้าหมีขาวเอาไว้ แบบนี้แล้วไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงยังปฏิเสธเขาได้ลงคอ แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า ปากว่าไม่รักแต่ใจภักดี ถ้าเขารู้ว่าเธอมีฝาแฝด เขานึกเอะใจ ไม่ยอมปล่อยอารมณ์ไปมีอะไรกับพี่สาวของเธอ ป่านนี้เขากับพลอยคงมีโอกาสได้คบกันจนได้แต่งงานกันไปแล้วก็ได้ นี่คุณ คุณเข้ามาทำอะไรในห้องของฉันน่ะ เขายังคงถือหมีขาวอยู่ในมือ เธอจ้องหมีในมือของเขาและกลบเกลื่อนด้วยการแย่งมันคืน เอาคืนมานะ เขากลับชูขึ้นเหนือหัว ทำให้หญิงสาวที่ตัวเตี้ยกว่าต้องเขย่งปลายเท้าขึ้นเพื่อแย่งเขา ความแนบเนื้อเกิดขึ้น คนเจ้าเล่ห์ก้มลงมองคนที่กำลังยื่นมือแย่งตุ๊กตาจากเขา ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าสภาพของทั้งคู่นั้นล่อแหลมขนาดไหน เขาแกล้งทำหมีตก เวลานั้นเองพลอย จึงละสายตาไปจากหมี และเปลี่ยนเป็นจ้องหน้าเขาแทน พอตั้งสติได้ก็ตกใจแทบแย่ เพราะเขาได้รวบกอดเธอเอาไว้ชนิดที่ว่ามีแค่เสื้อผ้าบางๆมากั้นกลางแค่นั้นเอง ก็ไหนว่าไม่สนใจ แล้วทำไมยังเก็บหมีของผมเอาไว้อีก คราวนี้เธอคิดไม่ทันได้แต่อึกอัก เขาจึงจัดการก้มลง จนชิด เอียนะ แล้วเขาก็ปิดปากนุ่มอิ่มด้วยริมฝีปากของเขา หญิงสาวทำอะไรไม่ถูก สุดท้ายเขาก็สามารถแทรกชิวหาเข้าหาความหวานในโพรงปากของเธอ ไม่ผิดหวังเลยที่รอ เธอช่างหอมหวานเหลือเกิน หญิงสาวที่เพิ่งลิ้มรสจูบถึงกับเขาอ่อน สุดท้ายก็ยอมให้เขาล่วงล้ำชิมความหวานอย่างมิอาจห้ามใจ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเอนตัวลงวางเธอลงบนเตียง คราวนี้สติสัมปชัญญะกลับคืนมาทันที หยุดนะ เธอผลักเขา หายใจหอบปากเจอแดงเพราะฤทธิ์จูบ ทว่าเขากลับมองว่าเธอเซ็กซี่ในสายตาของเขา นี่คุณจะทำบ้าอะไรน่ะ เขายิ้ม ก้มลงหอมแก้มของเธออีกฟอดอย่างอดใจไม่ไหว แบบนี้ไงจ๊ะที่เขาเรียกว่าทำลูก หน่อย อีตาบ้า ออกไปนะ ทะลึ่งสุดๆ แต่เขากลับไม่ยอมปล่อยแต่โดยดี ยอมคบกับผมสักทีสิ ไม่งั้นจะปล้ำจับทำเมียมันตรงนี้แหละ จะได้ไม่เสียเวลาขอเป็นแฟน แบบนี้ดีไหมจ๊ะ รอยยิ้มของเขาดูเจ้าเล่ห์นัก เอาไงล่ะจ๊ะ ตอนนี้เลยดีไหม ไม่พูดเปล่า เขายังทำท่าจะจัดการกับเธอจริงๆ อย่านะ อย่า ยอมเราก็ได้ เขายิ้มเจ้าเล่ห์อีกครั้ง แววตากรุ้มกริ่ม จูบเธออีกครั้งยังอดใจไม่ไหว สุดท้ายเธอก็ต้องยอมให้เขาจูบเพราะติดอยู่ในรสจูบที่ล้ำลึก เขายอมปล่อยเธอง่ายๆ เพราะเขาเองก็มีจรรยาบรรณมากพอที่จะไม่ทำอะไรรุ่มร่ามต่อหน้าเด็ก ที่อาจจะขึ้นมาหาเขาเมื่อไหร่ก็ได้ สุดท้ายแล้วความพยายามของไพลินก็ประสบผลสำเร็จ เดิมทีไพลินรู้แล้วว่าพลอยแอบชอบชลธร แต่เพราะหมั่นไส้ก็เลยอยากลองของเด็ด ใช่ เขาเด็ดจริงด้วย แต่คงเพราะชะล่าใจจึงไม่ได้ป้องกัน พอรู้ว่าท้องก็สายเกินไปแล้ว โชคดีที่ครอบครัวของเขา เข้าใจและรักคาร่า แต่พอรู้ว่าตนเองจะตายเพราะมะเร็ง จึงต้องการจะจัดการบางอย่างให้ลูกกับน้องสาว จึงได้เขียนจดหมายเอาไว้สองฉบับ ฉบับแรกถึงลูกว่าใครเป็นพ่อของเขา ส่วนฉบับที่สองส่งทางอีเมล ใช่แล้ว ปลายทางผู้รับคือชลธร ไพลินได้แจ้งว่าเธอท้องกับเขา อยากให้เขารักลูกและกลับมาคบหากับพลอย เพราะความเป็นฝาแฝดตัวเกือบจะติดกันจึงรู้ใจของน้องสาวเป็นอย่างดี แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนาน พลอยกลับไม่ลืมเขา และตุ๊กตาหมีสีขาวมันฟ้องได้ทุกอย่าง เวลาผ่านไปห้าเดือน ชลธรจับจูงมือพลอยเดินเลียบริมหาด เขากอดเธอหลังจากหยุดเดินเพื่อชมคลื่นสีขาวๆที่กำลังกระทบฝั่ง เวลานี้อาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ช่างเป็นภาพที่สวยงามเหลือเกิน เขาจูบเธอเบาๆ แล้วจู่ๆเขาก็คุกเข่าลงข้างหนึ่ง เขาค้นเอากล่องแหวนออกมาเปิดต่อหน้าเธอ หญิงสาวยกมือปิดปากอย่างตื่นเต้น ทั้งตกใจทั้งดีใจ แต่งงานกับพี่นะ พลอย น้ำตาของเธอเริ่มคลอ ค่ะ เมื่อตอบรับแล้วเขาก็รับมือซ้ายของเธอเพื่อมาสวมแหวน ก่อนที่เขาจะจูบมือของเธอเพื่อประทับตราตรึง พี่รักพลอยนะ เธอปาดน้ำตาทิ้งไป พลอยก็รักพี่ธรค่ะ รักมานานแล้ว เขายิ้มเจ้าเล่ห์ อย่างที่เดาเอาไว้ไม่มีผิด เธอรักเขาเหมือนที่เขารักเธอ แล้วทั้งคู่ก็ใช้ความรักเพื่อนำทางหัวใจ จบแล้วนะคะ พ่อค้าน้าของหนูยังโสดนะ ก็ฝากรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากอีกเรื่องนะคะ เรื่องชมผู้สนับสนุน ตาจะได้มีรายได้นะคะ ไหนๆคุณก็เข้ามาฟังฟรีแล้ว หากตาทำอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ได้โปรดให้อภัยตาด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ